สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่างนะคะ จะเป็นสูตรที่สามนะคะ ที่อาจารย์จะวางให้ อาจารย์เคยวางเด่นล่างแบบสามตัวมาตัวนะคะ หรือว่ามาได้ถึงสองตัวก็วางไปให้แล้วสองสูตร อันนี้มาดูสูตรที่สามกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่สามนะคะ เป็นสูตรเด่นล่างเลยใช้สิบบนคูณด้วยห้าบวกหนึ่งคงที่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวกสามบวกสองนะคะ อันนี้อันนี้เราจะมีการบวกคงที่นะก็คือเลขหนึ่งนะ เราก็จะบวกทุกงวด ทำการคูณกันก่อนนะคะ แล้วก็มาบวกกับหนึ่งคงที่ แล้วก็เดินไปตามคำสั่งของสูตรนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งหก หนึ่งหกนะอาจารย์เปิดหน้าหนึ่งหกก่อน หนึ่งหกเราก็จะใช้งวดที่ออกสามสูตรนะคะ มาทำตัวสูตร แล้วเพื่อให้ออกหนึ่งหกตามนี้เลยนะคะ สามศูนย์นะ อาจารย์ดูฝั่งซ้ายมือให้ สิบบนก็คือเลขเจ็ดนะคะ เจ็ดคูณห้า เจ็ดห้าเป็นสามสิบห้านะ ห้าเจ็ดสามห้าได้ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดออกหนึ่งหกนะคะ หนึ่งหก เข้าสองตัวเลยนะคะ หนึ่งหกอันนี้จะเป็นสูตรที่สามแล้วนะ ต่อมางวดที่สูตรที่เอ งวดที่สองนะ หลักสิบบนคือเลขศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกออกหกสองค่ะ ต่อมานะคะ งวดที่สาม หลักสิบบน เลขสาม สามคูณห้าเป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดออกหนึ่งหนึ่ง มาสองตัวเลยนะ เป็นเบิ้ลนะคะ ช่วงนี้เบิ้ลบ่อยนะคะหนึ่งหนึ่งแล้วก็หกหกแล้วก็สี่สี่นะเบิ้ลบ่อยนะ ต่อมาจากหนึ่งหนึ่งนะ เราจะดูหลักสิบบนเลขห้า ห้าห้ายี่ห้าอ่ะก็ใส่เลขห้าไว้ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดออกหกเจ็ดนี่ ต่อมานะคะงวดที่ห้าตรงที่ออกหกเจ็ดหลักสิบบนเลขแปด แปดคูณกับ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ ตรงหกเจ็ดนะ หลักสิบบนแปด ห้ากับแปดใช่ไหมเอาห้าแปดแปดห้าห้าแปดสี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาจารย์เอาผิดหรือเปล่าเนี่ยห้า อ่ะถูกต้องแล้วเนาะ ห้าแปดสี่สิบเนาะเลขศูนย์ ศูนย์นะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ถูกนะ ห้าแปดสี่สิบ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งเอาหนึ่งบวกสามเป็นสี่สี่บวกสองเป็นหกออกเก้าหนึ่ง ห้าแปด โอเคถูกอ่ะ ถูกแล้วนะคะ ต่อมาเนาะงวดที่หก ตรงที่ออกเก้าหนึ่ง เจ็ดนะคะเจ็ดห้าเจ็ดห้าสามสิบห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกสามเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดสี่หก ได้เลขหก งวดที่เจ็ด ตรงที่ออกสี่หก หนึ่งนะหลักสิบบนตรงนี้ออกแปดหนึ่งสองก็เอาเลขหนึ่งหนึ่งคูณห้าได้ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดออกหกหกนะคะ ถ้าสูตรนี้เดินต่อก็จะง่ายขึ้นเลยนะคะง่ายเลยนะถ้าเดินนะ ต่อมาเนาะตรงหกหก สองศูนย์สองก็เอาศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกสองเป็นหกออกสี่สี่นะคะ เบิ้ล ตามนี้เลยนะ ช่วงหลังๆมานี่เนาะมันจะมาแค่สองตัวข้างหน้านี่นะคะ ตรงนี้หายไปเลยเนาะ ไม่มาเลย ต่อมางวดที่เราจะใช้นี่นะคะ เป็นงวดที่เก้า งวดที่เก้าตรงสี่สี่หลักสิบบนก็เลขสี่เนาะ สี่สี่หกก็เอาสี่คูณกับ สี่ห้าห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกสามเป็นสี่สี่บวกสองเป็นหกนะคะท่านผู้ชม อ่ะตามนี้เลย จะมาตัวไหน ที่อาจารย์วางไปให้เนาะเดี๋ยวดูของเก่านะ เอ่อสูตรแรกเลยนะสูตรที่หนึ่ง ได้หกเจ็ดเก้าใช่ไหมสูตรที่สองได้เก้าสองห้าครั้งที่เราเรียนกันตอนนั้นอาจารย์จะให้ชนที่เลขเก้าอ่า ตัวชนนะ ตัวชนเลขเก้า พอสูตรนี้เสริมเข้ามานะคะหนึ่งสี่หกหนึ่งมันก็มีชนที่เลขหกแต่หกถ้าสายเอจระเข้ฟาดหางเอามากลับมาเอาอยู่นะคะก็จะเหลือแนวทางที่เลขสี่กับเลขหนึ่งนะคะเลขสี่กับเลขหนึ่ง ก็จะเป็น ถ้าเก้าหนึ่งแต้มศูนย์แต้มเราไม่ได้นะคะแต่ถ้าเป็นเก้าสี่สี่เก้าเก้าสี่เนี่ยตัวนี้จะได้แต้มนะคะอาจจะเป็นสี่เก้า ในหลักสิบที่เราได้เลขคู่หรือเปล่านะคะท่านผู้ชมจะเป็นชุดนี้เลยนะจะจะมีแค่ชุดเดียวนะคะ ชุดนี้ยังไงงวดนี้อาจารย์ก็ต้องให้ให้ เขาเรียกว่าให้กันไว้เนาะสี่ให้ให้เสี่ยงโชคนะสี่เก้าเนี่ย ถ้าเป็นสี่สองนะคะท่านผู้ชมที่เราทำได้นะคะเมื่อคลิปที่ผ่านๆมาแค่สี่สองนะ สูตรนี้ก็หลุดไปใช่ไหมแต่ถ้าเอาสี่เก้าจะไม่หลุดนะ และไอ้ที่เราชนหลักหน่วยล่างนะเออใน ชุดพิเศษนะแปดกับสองนั้นอาจารย์คิดว่าอ่ะมีเข้ามีหลุดนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะวาง อาจจะขอเวลาสักวันหนึ่งนะคะซึ่งจะไปทำหลักหน่วยล่างชุดมาตรฐานให้ว่างวดนี้จะมันจะเด่นที่ตัวไหนเนาะเราต้องไปเช็คตรงตามนั้นด้วยนะแต่แนวทางของเด่นนะคะที่มันก็ไม่หลุดเลยนะทั้งสามสูตรเนี่ยรวมสูตรนี้แหละเป็นสูตรที่สามที่อาจารย์วางให้คือหนึ่งสี่หกนะคะมันก็จะได้เป็นสี่เก้านะคะเดี๋ยวเราลองเช็คอีกทีหนึ่ง อาจารย์เคยสำรองให้ที่สี่สองนะ สี่สอง จากสูตร เอ่อครบ เอ่อครบ ครบล่างสามสิบหกชุดตรงนะคะเพราะมันจะไม่มีสี่เก้ามันจะมีแต่เก้าสี่นะถ้าเป็นสี่สองนี่มันจะเป็นตัวตรงของเขานะคะแล้วมันจะได้แต้มหก เพราะแต้มจะมีสามหกเจ็ดเก้าหนึ่ง แห้งยัง สามหกเจ็ดเก้าหนึ่งอันนี้ก็ได้แต้มสามอันนี้ก็ได้แต้มหกอ่ะประมาณนี้นะก็คือสี่กับสองตัวนี้นะสำรองไว้อ่ะ ก็น่าจะมีที่น่าสนใจประมาณนี้อยู่นะคะสองชุดนะคะท่านผู้ชมนะ เขียนชื่อช่องซะหน่อยเนาะ อันนี้ระยะเวลายังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ อ่ะเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะมีดีนะคะ Channel ใครกดติดตามอาจารย์ขอให้ถูกนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี นะคะที่ถูกหวยลาวนะคะแล้วก็สนับสนุนช่องมาเนาะ บางท่านก็อยากสนับสนุนนะคะแต่ไม่มีเขาเรียกอะไรคะ ไม่มีที่จะสนับสนุนเดี๋ยวอาจารย์หาให้เนาะตรงนี้เลยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่ได้รับหวยลาวศูนย์เจ็ดตรงๆเลยนะคะข้างบนนะสนับสนุนมาตรงนี้กดแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะใครยังไม่ถูกก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะถ้าใครแคปหน้าจอไว้เป็นเคล็ดลับนะคะว่าถูกแน่นอนนะคะอ่า อ่าตามนี้เลยเนาะมี เอฟ ซี ขอมานะคะว่าอยากสนับสนุนช่องที่ถูกหวยลาว แต่ว่าไม่ทราบจะโอนไปตรงไหนนะที่แคปเอาไว้ก็ทำหายไปแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เนาะก็ ตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สนับสนุนช่องนะ Me De Channel ตามนี้นะ จาก ก็ไป ที่ในก็เรียกอะไร ไปคุยกับอาจารย์ได้ก็ใน Facebook นะถ้าใครอยากคุยกับอาจารย์ใน Facebook ก็มาที่แต่ผมพับสอนสีเก็บเจถ้าว่างนะคะ ต้องว่างด้วยนะ ถ้าไม่ว่างก็คุยไม่ได้นะคะ ต้อง ไม่ก็ เขาเรียกอะไรไว้แชทแชทเอาไว้เนาะ คือคุยมาไว้เดี๋ยวอาจารย์เข้าไปตอบ ถ้าว่างเข้าไปตอบให้นะคะ ถามอะไรมาก็เดี๋ยวถามมาตอบไปนะ ถามมูตอบมูแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะ อ่าคลิปนี้เนาะสั้นๆง่ายๆเลย อาจจะถูกในสองในสามสูตรนี้ก็ได้นะคะถ้ามันเลยไปมันจะซีดลงไปเลยนะเอาตามนี้เนาะ นะคะ สามสูตรที่อาจารย์วางไปให้นะเนี่ยหนึ่งสองสามนี่ค่ะตามนี้เลยนะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ